ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องราวในวันนี้ผมอยากเชิญทุกท่านที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์เหรียญเก่าและความทรงจำอันมีค่ากดสมัครสมาชิกช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ในตอนต่อไปเหรียญแต่ละเหรียญไม่ได้เป็นเพียงเศษโลหะหรือสัญลักษณ์ทางการเงินแต่ยังสะท้อนถึงความทรงจำเหตุการณ์และวัฒนธรรมของประเทศเราได้อย่างลึกซึ้งเหรียญที่เราจะพูดถึงวันนี้คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้า ของประเทศไทยซึ่งออกมาเพื่อรำลึกถึงครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกเหรียญนี้มีความหมายและคุณค่ามากกว่า ห้าที่ตาเห็นและวันนี้เราจะมาสำรวจทุกแง่มุมตั้งแต่ประวัติความเป็นมาลวดลายการออกแบบจนถึงมูลค่าที่นักสะสมให้ความสนใจเหรียญสิบบาทชุดนี้ถูกออกแบบโดยกองทุนเหรียญกษาปณ์แห่งประเทศไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองการรวมตัวของลูกเสือจากประเทศต่างๆในเอเชียแปซิฟิกการชุมนุมลูกเสือครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของภูมิภาคเพราะเป็นการส่งเสริมมิตรภาพความสามัคคีและการเรียนรู้ระหว่างประเทศผ่านกิจกรรมลูกเสือเหรียญนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเงินเหรียญแต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความทรงจำที่สวยงามของ คนไทยและลูกเสือทั่วภูมิภาคด้านหน้าเหรียญออกแบบให้มีพระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสนับสนุนการพัฒนากิจการลูกเสือไทยอย่างยาวนานการปรากฏของพระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า บนเหรียญนี้จึงแสดงถึงความเคารพและความสำคัญของพระองค์ต่อเยาวชนไทยส่วนด้านหลังเหรียญมีการออกแบบลวดลายลูกเสือที่กำลังชุมนุมแวดล้อมด้วยสัญลักษณ์ของความสามัคคีระหว่างประเทศพร้อมระบุปีและข้อความรำลึกครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเหรียญนี้มีขนาดและน้ำหนักเหมือนเหรียญสิบบาททั่วไปแต่ลวดลายพิเศษและความละเอียดของการออกแบบทำให้เป็นที่สนใจของนักสะ ผสมนอกจากความงดงามทางด้านศิลปะแล้วเหรียญนี้ยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และความทรงจำที่น่าสนใจการชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และมีการจัดเป็นประจำทุกหลายปีเพื่อเสริมสร้างมิตรภาพระหว่างลูกเสือในภูมิภาคเหรียญสิบบาทปี สองพันห้า จึงออกมาเป็นการเฉลิมฉลองครบ ยี่สิบห้า ปีของกิจกรรมสำคัญนี้สำหรับผู้ที่เคยมีประสบการณ์เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือหรือมีลูกหลานที่เป็นลูกเสือการเห็นเหรียญนี้จะนำพาความทรงจำอันแสนสุขกลับมาอย่างทันทีในด้านของความหายากและมูลค่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้า รุ่นคอระ รอบ ยี่สิบห้า ปีนี้ไม่ได้มีการผลิตมากเหมือนเหรียญสิบบาททั่วไปทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสมทั้งในไทยและต่างประเทศ เหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเหรียญที่ยังไม่ผ่านการหมุนเวียนจะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญที่ใช้งานแล้วโดยในตลาดนักสะสมสภาพเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือเหรียญใหม่แก่จากชุดมีราคาสูงขึ้นหลายเท่าเมื่อเทียบกับเหรียญหมุนเวียนตามปกตินักสะสมที่จริงจังมักจะให้ความสำคัญกับรายละเอียดของลวดลายความเงางามและความครบถ้วนของสัญลักษณ์เพราะสิ่งเหล่านี้บ่งบอกถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความพิเศษของเหรียญนอกจากนี้เหรียญ ยายานี้ยังเป็นของสะสมที่เหมาะสมสำหรับผู้เริ่มต้นและนักสะสมมืออาชีพหากคุณเป็นผู้เริ่มต้นการเก็บสะสมเหรียญรุ่นพิเศษเช่นนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจความสำคัญของเหรียญแต่ละรุ่นการเรียนรู้เกี่ยวกับปีการผลิตลวดลายและเหตุการณ์ที่เหรียญสะท้อนจะทำให้การสะสมเหรียญของคุณมีคุณค่าและสนุกสนานยิ่งขึ้นสำหรับนักสะสมมืออาชีพเหรียญนี้เป็นโอกาสที่จะเพิ่มความหายากในคอลเลกชันและสร้างมูลค่าในระยะยาวการเก็บรักษาเหรียญก็เป็นเรื่องสำคัญมากเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ต้องเก็บในที่แห้งป้องกันความชื้นและรอยขีดข่วนการใช้สะ องค์เหรียญหรือกล่องเก็บเหรียญเฉพาะจะช่วยรักษาความเงางามและรายละเอียดลวดลายไว้ได้ยาวนานนอกจากนี้การหลีกเลี่ยงการสัมผัสด้วยมือเปล่าจะช่วยป้องกันคราบน้ำมันจากผิวหนังที่อาจทำให้เหรียญหมองหรือเกิดคราบสนิมการดูแลเหรียญอย่างถูกวิธีทำให้มูลค่าของเหรียญเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปในแง่มูลค่าการลงทุนเหรียญพิเศษเช่นนี้มักจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามความต้องการของนักสะสมและความหายากของรุ่นการลงทุนในเหรียญที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าแต่ยังเป็นการเก็บรักษาความทรงจำและวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่ตลอดไปสำหรับผู้ชมที่สนใจการสะสมเหรียญการเริ่มต้นด้วยเหรียญรุ่นครบรอบหรือเหรียญที่มีเรื่องราวสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะคุณจะได้เรียนรู้ทั้งด้านประวัติศาสตร์และความสนุกของการสะสมสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้คือความเชื่อมโยงระหว่างลูกเสือกับเยาวชนไทยกิจกรรมลูกเสือไม่เพียงแต่สอนความรับผิดชอบความอดทนและความสามัคคีแต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหรียญนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของคุณค่าและบทเรียนที่ลูกเสือทั่วภูมิภาคได้รับเหรียญไม่ได้เป็นเพียงเงินแต่เป เห็นตัวแทนของความร่วมมือมิตรภาพและการเรียนรู้ที่ยั่งยืนหากเรามองในด้านความงดงามของงานศิลปะเหรียญนี้แสดงให้เห็นถึงฝีมือการออกแบบที่ละเอียดและพิถีพิถันลวดลายลูกเสือด้านหลังมีการสลักเส้นอย่างชัดเจนสัดส่วนสมบูรณ์และการจัดวางองค์ประกอบของเหรียญทำให้ดูมีชีวิตชีวาการเลือกใช้โลหะผสมที่มีความทนทานยังช่วยให้เหรียญคงความสวยงามได้นานหลายสิบปีการออกแบบเหรียญจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสวยงามแต่ยังสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และคุณค่าทางศิลปะนอกจากนี้การมีเหรียญรุ่นพิเศษในคอลเลกชันยังช่วยสร้างความพอ ภูมิใจและความทรงจำส่วนตัวสำหรับหลายคนเหรียญสิบบาทปี สองพันห้า รุ่นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกอาจทำให้ผู้ที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือในอดีตหวนคิดถึงความทรงจำอันสวยงามหรือสำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมเหรียญนี้ก็เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้เรื่องราวและประวัติศาสตร์ของกิจกรรมลูกเสือในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในส่วนของการสะสมเพื่ออนาคตเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มเติบโตทั้งในด้านมูลค่าทางการเงินและความสำคัญทางประวัติศาสตร์การสะสมเหรียญพิเศษทำให้ผู้สะสมได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีตสังเกตความเปลี่ยนแปลงของการออกแบบเหรียญและเห็นถึงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเหรียญของกองทุนเหรียญกษาปณ์ไทยเหรียญแต่ละรุ่นสะท้อนถึงยุคสมัยและเหตุการณ์สำคัญจึงไม่ใช่แค่การเก็บเงินแต่เป็นการเก็บเรื่องราวและคุณค่าของชาติ ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวของเหรียญวันนี้ผมขอเชิญทุกท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวของเหรียญเก่าเหรียญที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความทรงจำในอดีตกดสมัครสมาชิกช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ในตอนต่อไปเพราะบางครั้งเหรียญเพียงเหรียญเดียวอาจสะท้อนถึงอดีตความทรงจำและวัฒนธรรมของเราได้อย่างลึกซึ้งเหรียญที่เราจะพูดถึงวันนี้คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้า ของประเทศไทยซึ่งออกมาเพื่อรำลึกถึงครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกเหรียญนี้มีความหมายมากกว่าที่เห็นและมีความพิ เศษที่นักสะสมหลายคนให้ความสนใจเหรียญสิบบาทชุดนี้ถูกออกแบบและผลิตโดยกองทุนเหรียญกษาปณ์แห่งประเทศไทยเพื่อเฉลิมฉลองการรวมตัวของลูกเสือจากหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกการชุมนุมลูกเสือถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่ส่งเสริมความสามัคคีมิตรภาพและการเรียนรู้ระหว่างประเทศเหรียญนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเงินที่ใช้แลกซื้อสินค้าแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความทรงจำของเยาวชนไทยและต่างประเทศด้านหน้าเหรียญออกแบบให้มีพระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า ซึ่งแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงสนับสนุนกิจการลูกเสือไทยอะ อย่างต่อเนื่องการปรากฏของพระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า บนเหรียญไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเคารพแต่ยังบ่งบอกถึงความสำคัญของกิจกรรมลูกเสือต่อสังคมไทย ส่วนด้านหลังของเหรียญมีลวดลายลูกเสือที่กำลังชุมนุมอยู่รอบโล่สัญลักษณ์พร้อมข้อความระบุครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกการออกแบบมีความละเอียดสัดส่วนสมบูรณ์และการจัดวางองค์ประกอบทำให้เหรียญดูมีชีวิตชีวาเหตุผลที่เหรียญนี้มีความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และความทรงจำของลูกเสือไทยการชุมนุมลูกเสือเอเชีย และแปซิฟิกครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อให้ลูกเสือในภูมิภาคได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้วัฒนธรรมและสร้างมิตรภาพระหว่างประเทศเหรียญสิบบาทปี สองพันห้า จึงเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญนี้ครบ ยี่สิบห้า ปีเหรียญนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือหรือมีลูกหลานที่เป็นลูกเสือเหรียญจะช่วยเรียกคืนความทรงจำอันสวยงามในด้านมูลค่าและความหายากเหรียญรุ่นครบรอบนี้มีการผลิตจำกัดมากกว่าเหรียญสิบบาททั่วไปจึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั้งในไทยและต่างประเทศ เหรียญที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือยังไม่ผ่าน การหมุนเวียนจะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญทั่วไปนักสะสมมักให้ความสำคัญกับลวดลายที่ชัดเจนความเงางามและความครบถ้วนของสัญลักษณ์เพราะสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความพิเศษและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเหรียญสำหรับผู้เริ่มต้นการเก็บสะสมเหรียญรุ่นพิเศษเช่นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะจะช่วยให้คุณเรียนรู้เรื่องปีการผลิตลวดลายและเหตุการณ์ที่เหรียญสะท้อนการเก็บสะสมไม่ได้เป็นเพียงงานอดิเรกแต่เป็นการเรียนรู้และรักษาความทรงจำของชาติไปพร้อมกันสำหรับนักสะสมมืออาชีพเหรียญรุ่นนี้เป็นโอกาสเพิ่มความหายากให้คอลเลกชันแอร์ และอาจสร้างมูลค่าในอนาคตได้การเก็บรักษาเหรียญเป็นเรื่องสำคัญมากเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ต้องเก็บในที่แห้งป้องกันความชื้นและรอยขีดข่วนการใช้ซองหรือกล่องเก็บเหรียญเฉพาะจะช่วยรักษาความเงางามและรายละเอียดลวดลายได้นานการหลีกเลี่ยงการสัมผัสด้วยมือเปล่าจะช่วยป้องกันคราบน้ำมันจากผิวหนังที่อาจทำให้เหรียญหมองหรือเกิดคราบสนิมการดูแลเหรียญอย่างถูกวิธีทำให้มูลค่าเหรียญเพิ่มขึ้นตามเวลาในด้านการลงทุนเหรียญรุ่นพิเศษมักมีแนวโน้มเพิ่มมูลค่าตามความต้องการของนักสะสมและความหายากของรุ่นการลงทุนในเหรียญที่มี ความหมายทางประวัติศาสตร์ไม่เพียงสร้างสินทรัพย์แต่ยังรักษาความทรงจำและวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่ตลอดไปการสะสมเหรียญรุ่นพิเศษยังสร้างความภาคภูมิใจและความทรงจำส่วนตัวให้กับผู้สะสมเหรียญแต่ละเหรียญบอกเล่าเรื่องราวและเหตุการณ์สำคัญในอดีตเหรียญรุ่นนี้ยังสะท้อนถึงคุณค่าการเรียนรู้และการทำงานร่วมกันของเยาวชนกิจกรรมลูกเสือช่วยสอนความอดทนความรับผิดชอบและความสามัคคีเหรียญนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของบทเรียนและคุณค่าที่ลูกเสือทุกคนได้รับเหรียญไม่ใช่เพียงเงินแต่เป็นตัวแทนของมิตรภาพการเรียนรู้และความทรงจำที ณยั่งยืนสำหรับนักสะสมเหรียญรุ่นนี้มีความงดงามทางศิลปะและฝีมือการผลิตลวดลายด้านหลังมีการสลักเส้นอย่างชัดเจนและสัดส่วนสมบูรณ์การจัดวางองค์ประกอบบนเหรียญทำให้ดูมีชีวิตชีวาการเลือกใช้โลหะผสมที่ทนทานช่วยให้เหรียญคงความงามได้นานหลายสิบปีการออกแบบเหรียญจึงเป็นทั้งศิลปะและสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือความเชื่อมโยงระหว่างลูกเสือกับเยาวชนไทยเหรียญนี้สะท้อนให้เห็นถึงกิจกรรมที่สอนคุณค่าของการอยู่ร่วมกันการเคารพซึ่งกันและกันและการสร้างมิตรภาพระหว่างประเทศเหรียญจึงมีคุณค่า หากกว่าเงินใช้เป็นตัวแทนของความร่วมมือมิตรภาพและการเรียนรู้ที่ยั่งยืนนักสะสมหลายคนยังชื่นชอบการเก็บสะสมเพื่ออนาคตเหรียญรุ่นพิเศษเช่นนี้ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มเติบโตทั้งด้านมูลค่าและความสำคัญทางประวัติศาสตร์การสะสมเหรียญพิเศษช่วยให้ผู้สะสมเรียนรู้เรื่องราวในอดีตสังเกตการเปลี่ยนแปลงของการออกแบบและเห็นถึงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเหรียญแต่ละยุคเหรียญแต่ละรุ่นสะท้อนถึงยุคสมัยและเหตุการณ์สำคัญสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจการซื้อขายเหรียญสะสมการรู้มูลค่าปัจจุบันและเงื่อนไขของเหรียญเป็นสิ่งสำคัญ ยอราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญความหายากและความต้องการของนักสะสมเหรียญที่ยังไม่ผ่านการหมุนเวียนและอยู่ในสภาพสมบูรณ์มีราคาสูงมากการลงทุนในเหรียญพิเศษจึงสร้างทั้งความสนุกและมูลค่าในอนาคตการเก็บสะสมเหรียญไม่ใช่เพียงการสะสมเงินแต่เป็นการเก็บความทรงจำประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติเหรียญรุ่นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกเป็นตัวอย่างที่ดีเหรียญนี้ช่วยให้เรารำลึกถึงความสามัคคีมิตรภาพและบทเรียนที่เยาวชนไทยและต่างประเทศได้รับเหรียญเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้เวลาจะผ่านไปแต่ความทรงจำและ คุณค่าของเหตุการณ์สำคัญยังคงอยู่เมื่อเราสำรวจรายละเอียดทั้งหมดเหรียญรุ่นนี้ไม่เพียงแต่มีความงดงามทางศิลปะและประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างความภูมิใจความทรงจำส่วนตัวและมูลค่าในการลงทุนสำหรับผู้ที่สนใจการสะสมเหรียญการเริ่มต้นด้วยรุ่นพิเศษเช่นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีการเรียนรู้เกี่ยวกับปีการผลิตลวดลายความหมายและเรื่องราวเบื้องหลังของเหรียญจะทำให้การสะสมเหรียญของคุณสนุกและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นดังนั้นหากคุณกำลังมองหาเหรียญพิเศษที่จะเพิ่มคุณค่าให้คอลเลกชันหรือเพื่อการลงทุนในอนาคตเหรียญ ย่อสิบบาทปี สองพันห้า ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกคือเหรียญที่เหมาะสมที่สุดเหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเงินแต่เป็นตัวแทนของความทรงจำมิตรภาพความสามัคคีและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ผู้สะสมทุกคนควรมี